สวัสดีครับ วันนี้เรามาทบทวนความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นหากมีการใช้งานเครื่องมือแบบใช้ครั้งเดียวซ้ำ เครื่องมือแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งหรือ single use จะมีสัญลักษณ์เลขสองในวงกลม มีขีดคาด เพื่อย้ำเตือนว่าเครื่องมือแพทย์ชิ้นนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น หากมีการนำเครื่องมือเหล่านี้มาใช้ซ้ำ แน่นอนครับว่ามันเสี่ยง และก็เสี่ยงครับ ประเด็นหลักของเครื่องมือแบบ single use คือ การใช้งานกับผู้ป่วยรายเดียว กับการผ่าตัดเดียว และไม่ควรนำมาใช้ซ้ำ แล้วทำไมเครื่องมือเหล่านี้จึงไม่ควรนำกลับมาใช้ซ้ำ มาลองคิดตามกันดูนะครับ ข้อแรกคือเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งานเครื่องมือ ข้อที่สองคือประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องมือ และข้อที่สามเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย ทั้งสามประเด็นที่เราจำเป็นจะต้องพิจารณาเนื่องจากเกี่ยวข้องกับทั้งผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งก็คือ ทู พี Safety นั่นเองครับ อีกสามข้อจำกัดที่ไม่ควรนำเครื่องมือเหล่านี้มาใช้ซ้ำคือ เครื่องมือไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานซ้ำทั้งวัสดุและการออกแบบ โรงงานไม่ได้ทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องมือ หากนำเครื่องมือไปผ่านกระบวนการทำให้ปราศจากเชื้อ และโรงงานไม่ได้ validate กระบวนการในการนำเครื่องมือกลับมาใช้ซ้ำ จึงไม่สามารถยืนยันได้เลยว่าเครื่องมือสามารถใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์หรือไม่ เมื่อพิจารณาเรื่องความปลอดภัยของการใช้งานเครื่องมือเหล่านี้ อาจเป็นสาเหตุของการติดเชื้อที่แผลผ่าตัด เนื่องจากไม่มีกระบวนการนำกลับมาใช้ซ้ำที่ผ่านการทดสอบโดยโรงงาน อาจมีสารเคมีตกค้างเนื่องด้วยวัสดุและรูปแบบของเครื่องมือ ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ป่วย การได้รับอันตรายจากเอนโดท็อกซินที่หลงเหลืออยู่บนเครื่องมือ หรือเกิดอุบัติเหตุจากการแตกหักของเครื่องมือขณะใช้งาน ซึ่งอาจเกิดโทษได้ทั้งผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ เมื่อพิจารณาเรื่องประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องมือ แน่นอนว่าประสิทธิภาพตามวัตถุประสงค์การใช้งานย่อมน้อยลง เช่น เครื่องมือไม่คม เมื่อเครื่องมือไม่คมจึงออกแรงใช้งานเครื่องมือมากเกินความจำเป็น และส่งผลกระทบต่ออุปกรณ์ต่อประกอบต่างๆ และเมื่อพิจารณาเรื่องกฎหมาย สถานพยาบาลจะต้องรับผิดชอบทางกฎหมาย หากพบว่าผู้ป่วยได้รับอันตราย หรือได้รับผลกระทบจากการนำเครื่องมือแพทย์สำหรับใช้ครั้งเดียวมาใช้ซ้ำ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น หากสถานพยาบาลนำเครื่องมือ single use มาใช้ซ้ำนั่นเองครับ